เขาคือบัณฑิตป้ายแดง เป็นชาวนาวัย 92 ปี ที่ขวนขวายเข้าเรียนต่อมหาวิทยาลัย ใช้เวลาถึง 11 ปีจนจบการศึกษา พูดคุยกับปู่เลียบทิสาภาค บัณฑิตปริญญาตรีเกษตรศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกส่งเสริมการเกษตร สาขาวิชาเกษตรศาสตร์และสหกรณ์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช
คุณปู่เพิ่งจะรับปริญญาล่าสุดนะฮะแล้วก็บอกว่าเป็นบัณฑิตที่อายุมากที่สุดนะฮะ 92 ปีในจำนวนทั้งหมด
อืม
15,000 กว่าคนของปีนี้นะฮะ
ค่ะ
ครับ
สุดยอดเลย
ใช่สวัสดีคุณปู่ครับ
สวัสดีค่ะคุณปู
สวัสดีครับ
คุณปู่เลียบของเรานี่เองนะครับเมื่อกี้นี้แอบเมาส์กับคุณปู่คุณปู่ได้ยินเจ๊แหม่มชัดไหมครับ
บัณฑิตใหม่ ค่ะ
นะ
ได้ยินชัดไหมคะ
ได้ยินชัดไหมครับ
ก็ ชัดพอสมควร
อ๋อ
ขอแสดงความยินดีกับคุณปู่ก่อน
ครับผม
นะครับเมื่อกี้นี้เราไม่ได้เมาส์นะฮะทุกคนก็แอบถามว่าทำไมคุณปู่ยังแข็งแรงอยู่เลยคุณปู่อายุยืนมากเลยคุณปู่ยังเตะปี๊บดังอยู่ไหมอะไรเงี้ยโอ้ยเป็นคำถามที่แบบพวกนี้เขาอยากรู้นะเขาฝากผมมาถาม
ค่ะ อืมอืม ค่ะ อืมอืม ค่ะ โอ้โอ
ก็
คุณปู่
พอใจถามกัน
โอ้โอ้ค่ะแล้วเป็นไงคะยัง
อ๋อ
เพื่อ
ดังอยู่ไหมคะ
อัตภาพตัวเองเขาจะแข็งแรงแค่ไหนมันมีสภาพไหมอะไรเงี้ย
ค่ะ โอ้
สมกับอายุไหม
ค่ะ92นะคะเจ๊แต่ปู่ยืนยันว่ายังไงคะดังอยู่ไหมคะ
ดังป้าบเลย
<laughs>
มาป้าบนี่คือปู่เตะชนะ
เอ๊ะ
ก็ยังออกกำลังกายอยู่วิ่งหรือทำกายบริหารอะไรเงี้ยนะเป็นประจำอยู่
พี่แหม่ม ค่ะ ค่ะ โอ
คุณปู่ทา
เสมอ
้
นอาหารปกติไหมฮะทานผักทานอะไร
ก็ ปกติธรรมชาติโดยมากชอบเป็นธรรมชาติแบบว่า รู้ว่ากินได้อะไรเงี้ย
ค่ะ
เราคือว่าเดี๋ยวนี้ต้องการอาหารการกินต้องระวัง นะ
อืมค่ะ
มันเต็มไปด้วยพวกเคมีอะไร
ค่ะ
เห็นไหม
เสริมที่สวยๆแบบคนสวยๆ
เนาะ ค่ะ
ผาดทาอะไรเงี้ยเป็นต้นไหม
อ๋อ
เติมโน่นเติมนี่ก็อร่อยอยู่ต้องระวังเหมือนกันนะครับ
โอ้
เห็นไหมอย่างเงี้ยเขาถึงบอกไง
เป็นไงคะ โอ
you are what you eat ไงเพราะฉะนั้นถ้าคุณกินดีคุณก็จะอายุยืนเหมือนคุณปู่และที่สำคัญคือ
้ อ่า ค่ะ
เรื่องเรียนของคุณปู่เนี่ยคุณปู่นี่เพิ่งจะรับพระราชทานปริญญาบัตรมานะฮะ
อืม
ครับ
สาขาที่คุณปู่เรียนคืออะไรฮะ
ก็ส่งเสริมการเกษตรครับ
ค่ะ
แล้วก็เรียกว่าชุดวิชา
ฮะ
อืม
ส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์
ค่ะ
คุณ
ชุดวิชาที่เรียนก็ เกษตรศาสตร์บัณฑิตอะไรเงี้ยที่ได้มาครับ
ฮะ
ค่ะ
ในข่าวว่าคุณปู่เรียนถึง11 ปีเต็ม
11 ปีครับ
ค่ะ
ๆเวลาเรียนนี่คือคุณปู่ไปนั่งเรียนด้วยหรือว่ายังไงฮะเรียนอยู่ที่บ้านฮะคุณปู่ฮะ
มันก็ไปพบกลุ่มนะ
อืม
ไปรับการสอนเสริมจากอาจารย์ที่ มหาลัยส่งมา
ฮะ
ค่ะ
ตามที่สถานที่รวมกันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ที่โรงเรียนอยุธยาวิทยาลัย
ค่ะ
นะ
อยว
ครับอยวเรียกง่ายอยวนะก็ต้องพูดให้เต็มได้รู้ก่อนทีหลังก็พูดอยว
อืม แหม ค่ะ
เบาหน่อย
<laughs> ค่ะ
แต่นี่มันก็ถ้าไปสอบก็สอบที่โรงเรียนจอมสุรางอุปถัมภ์
ค่ะ อืม
สอบนครอยุธยาที่รอนะ
ฮะ
ค่ะ
ถ้าซ่อมก็ไปซ่อมที่โรงเรียนอยว
อืม
อืม
พูดง่ายๆก็คือว่าเวลาไปเรียนก็คุณปู่ถึงเวลาปุ๊บก็เรียนตามตำราที่เห็นคุณปู่เล่าให้ฟังว่าเขาส่งมาปุ๊บเวลา
ค่ะ
ครับ
ไปสอบก็ไปสอบที่มหาลัยเลย
ไม่เอาที่มหาลัยที่โรงเรียนจอมตุลางอุถัมภ์ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ค่ะ อ
อ๋
ตามที่
๋ อเป็น
อ
มตสกำหนดว่าที่สถานที่สนามไหนที่ให้สอบ
ศูนย์ ค่ะ ค่ะ
จะมีหนังสือมา
อ๋ออ๋อ
อ่าก็ได้ไปง่ายๆอืมค่ะ
เขาติดต่อทุกระยะนะมีโทรศัพท์ติดต่ออาจารย์เดี๋ยวดีมากนะ
ค่ะ
อืมอืม
มหาลัยสอนดี
อืม
ค่ะ
มันถึงได้เรียนได้ไง
อืม
โอ
สอนเก่ง
้
คุณปู่ฮะถามนิดนึงความตั้งใจของคุณปู่ที่อยากมาเรียนปริญญาตรีเนี่ยมันมาตอนคุณปู่อายุเท่าไหร่ฮะแล้วทำไมถึงอยากเรียน
มันเดิมมันอยากเรียนมาแล้วนะแต่ว่า
ฮะ
ค่ะ
สมัยก่อนนะการคมนาคมมันไม่เจริญอย่างนี้
อืมค่ะ
การสถานที่ศึกษาก็น้อยที่สุด การจะไปมาแค่กรุงเทพต้องค้างคืนเดินไปจังหวัดนี่ต้องอาจจะต้องไปค้างคืนเรือติดแห้งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
รถราไม่มีนะ
อืมอืม
ก็ได้อาศัยเรือกับการเดิน
พอสะดวกขึ้นก็อยาก
อืม
ครับ
เรียนขึ้น
ครับอยากเรียน
คุณปู่ประกอบอาชีพอะไรฮะทุกวันนี้
ค่ะ
ก็เดิมทำนา
ฮะ
อืม
นะพ่อแม่ผมก็ทำนากันมา
อืม
อยู่โรงเรียนชั้นประถมก็พยายาม
อืม
เราอยากเรียน อยากเห็นเพื่อนเขาไปเรียนก็อยากจะไปก็น้อยคนมากที่ไปนะ
ค่ะอืม
อืม
น้อย คนสองคนก็จะมีไปเรียนก็
ค่ะ
มันไม่ใช่ว่ามันขาดปัจจัยอะไรรอบด้าน
อืม
การคมนาคมอะไรสังคมมันก็ต่างกันกับสมัยนี้
ค่ะ
ฮะ
นะ
อืม
นี้มันเจริญมาก
ค่ะเมื่อก่อนอาจจะคิดว่าไม่ต้องเรียนก็ได้อะไร
คุณปู่ทำนาอย่างเดียวเลยป่ะฮะ
ก็ทำนาก็ทำอย่างอื่นบ้างนะก็ว่าประกอบอาชีพเสริมอะไรเงี้ย
อย่างนี้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
ทำไร่ทำปลูกแตงปลูกถั่วกินช่วยเหลือต้องเสริม
อืม
ค่ะ
เพราะมันไม่เหมือนตลาดสดอย่างในเมือง
ฮะ
นะ
อืม
เราต้องมีของเตรียมไว้ต้องก็มันก็รู้เอง
ค่ะ
นะเราเตรียมตัวเพื่อ ความอยู่รอดของเราเอง
นี่
แสดง
มันก็
คุณปู่สุดยอดอืม
ว่าชีวิตของคุณปู่ก็คือประกอบอาชีพทำนาเสร็จปุ๊บว่างจากทำนาปุ๊บก็มาอ่านหนังสือ
ทำนา ครับ
ค่ะ
แล้วก็เตรียมตัวมา
ผมชอบการอ่านเขียนอยู่แต่เดิม
ฮะ
ค่ะ
เราปรารถนาเหลือเกินที่อยากจะเรียนมหา
อืม
ให้สูงสูงขึ้นมา
อืม ค่ะ
เช่นมหาลัยนี่
อืม
มหาลัยเปิดไม่มี
ค่ะ
ถ้ามีมาสบโอกาสตอนหลังนี่มันถึง
ได้เรียนค่ะ
พื้นฐาน เรียนการเรียนก่อนนี่มันต่ำแล้วก็หาความ
ค่ะ
อืม
รู้มานะ เรียนที่โน่นนิดที่นี่หน่อยเรียนนักศึกษาผู้ใหญ่อะไรนี้เรียนกศน
อืม ฮะ
นะ
อืม
สอบธรรมศึกษา
ค่ะ
สอบได้ธรรมศึกษาเอก3 ปีความมานะนะ
อืม ค่ะ
อยากมีความรู้พื้นฐานไงอ่านหนังสือทุกนิดที่ขวางหน้า
ค่ะ
อืมอืม
ชอบอ่านไม่เลือก
ขยันมากเลย
ของชั้นสูงชั้นผมชอบอ่านหนังสือมันเป็นยังไง
ค่ะ คุณปู่ชอบใช้สถานที่ไหนอ่านหนังสือมากที่สุด
ทั่วไปไม่เลือก
ค่ะ ค่ะ
ใต้ลมไม้ที่ไหนที่ไหนที่ร้านที่ ตามร้านชาวบ้านก็เรียก
คุณปู่อ่านหมด
ค่ะ
อ่านหมด
ในท้องนาอ่านไหมคะ
อ่านก็
อืม
หนังสือพิมพ์อ่าน
หนังสือพิมพ์ก็คือสื่อมวลชนนี่ชอบดี
แมกกาซีนนิตยสารอ่าน
อืมชอบฮ่าฮ่า
เก่งดีมาก
อืม
ตอนดูหนังสือไม่เลือกเพราะเราห่างครูอาจารย์
ค่ะ
ฮะ
นะ
อืม
หาความรู้ใส่ตัวเองมาวิเคราะห์เอา
ค่ะ
อืมอืม
นะ หัดวิเคราะห์หัดสร้างระเบียบมาให้กับตัวเอง
อืม โอ้โห
ให้มีระเบียบแบบแผนนะ
ค่ะ
ว่าเราจะต้องดูหนังสือไม่จะมานั่งเล่นอย่างนี้นะ
ค่ะ
เราเรียนแล้ว เราพยายามสอบให้ได้
อืมอืมอืม
ค่ะ
อยากจะได้มีปริญญาเขาที่
อืม
พอผมเรียนจบกศน
ฮะ
ค่ะ
นะ พอจบเสร็จปุ๊บทางมทยินดีต้อนรับ ผู้ที่จบ ประถมมัธยมปลายของมททไอของกศน
ค่ะ กศนค่ะ
มาเรียนที่มททได้ ผม
อืม
อืม
ก็สมัครเรียนเมื่อประมาณเดือนกรกฎาคม
โอ้
2544 ผม
อืม
โหความจำดีมาก
ก็สมัครเป็นนักศึกษา
ค่ะ
ก็11 ปีที่แล้วเรียนมาอย่างต่อเนื่องเลย
อืม ประมาณ
มาจบ
คุณปู่
80กว่า
55
ค่ะ
ณวันนี้คุณปู่จบเรียบร้อยแล้วแน่นอนที่สุดว่า
ครับ
คุณปู่เป็นคนที่ใฝ่รู้อ่านตลอดเวลาเอาความรู้ที่มาใช้เนี่ยคิดว่าจะเอาไปใช้กับงานที่คุณปู่ประกอบอาชีพยังไงได้บ้างครับ
อืม
ก็เอาไปคนที่ต้องการจะมีความรู้อย่างนี้บ้างนะ ก็ให้ไปให้เรียนกันนะเรียนว่ามหาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนี่ไม่กำหนดชั้นว่าอายุตั้งแต่7 ขวบเรียนสามารถเรียนสำริดบัตรได้
อืมอืม
ค่ะ
นะทั้งถึงจบ ปริญญา
อืม
อืม
เท่าที่เราจะเรียนได้หรืออายุเรายืนถึงอย่างผมเนี่ย
ค่ะ
อืม
ค่ะ
อายุแล้วอันนี้อาจจะเรียนใหม่ไม่ไหวนี่มันก็อยู่
อืม
กับระยะเวลา
ค่ะ
อืม
การสะดวก นะการไปมานี่มาศึกษานี่มัน ต้องหาคนที่ คอยส่งเสียอย่างที่เรียนมาเนี่ย
ฮะ
ค่ะ
มีลูกๆหลานๆส่งให้ ไปส่งให้ไปสอบไปแล้วก็ไปรับกลับอะไรเงี้ย
อืมอืม
อืมอืม
นะ
อืม
อืม
สอนอย่างนั้น
ต้องมีคนคอยดูแลคุณปู่ถามจริงๆตอนที่เรียนเนี่ยคุณปู่ก็อายุ80กว่าแล้วมีอุปสรรคอะไรไหมคะตอนเรียน
อ่าน มันก็มีอุปสรรคก็แก้ไขเอา
ค่ะ
วิเคราะห์เอาว่าอีนี่ไม่รู้ก็ถามเด็กเล็กเด็กใหญ่ไม่รู้คนโตคนเล็กถามพระเจ้าเณรอะไรสมมติเราถามหมด
อืม ค่ะ
คุณปู่หนูอยากรู้ว่าแล้วเพื่อนเพื่อนที่เรียนเดียวกับคุณปู่อย่างเงี้ยเรียนที่อยู่ใน
ถ้าไม่รู้
อืม
คลาสเดียวกันเนี้ยเขาคุยกับคุณปู่ยังไงบ้างเราคุยกันเรื่องอะไรเวลาเรียนหนังสืออย่างนี้
เขาก็ขำว่ามณะจังเรียนเขาเรียนกันพอจะรู้ไอ้เราก็เรียนมันล้ำหน้าของตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
ฮะ
ว่าเรามีความรู้แค่เนี้ย แต่ก่อนนี้มันชั้นประถม
อืม
นะ
อืม
ก็เรียน ศึกษาดูหนังสือนั่งหาประสบการณ์
อืม
ค่ะ
ของชีวิตไว้แล้ว
อืม
วันหนึ่งก็หวังว่ามันก็แปลกเหมือนกันนะมันนึกถึงอยากจะเรียนอยู่เรื่อย
อืม ค่ะ
อืม
มันมานะนะกัดฟันทน
อืม
คุณปู่พูดว่าอยากจะเรียนแปลว่าคุณปู่มีแนวโน้มว่าอยากจะเรียนต่อไหมฮะ
ก็อยากเรียนแต่ว่าดูอุปสรรคมันจะมีหรือเปล่าก็ไม่รู้
โอ้ ค่ะ ค่ะ
นั้นคุณปู่ฝากอะไรนิดนึงสำหรับคนที่ดูคุณปู่อยู่ตอนนี้แล้วทุกคนก็จะเมาส์ตลอดเวลาเราโอ๊ยอย่าไปเรียนเลยแกแล้วอะไรเงี้ยหนูยังได้ยินหนูอยากตบปากมันเลยนะ
อืมอืม <laughs>
อ๋อนี่คุณปู่เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆคุณปู่ฝากหน่อยไหม
ค่ะ
ก็
ฮะ
มีเราก็คือเรียนดีก็ไม่เรียนมีความรู้ดีก็ไม่รู้
อืม
ค่ะ
นะรู้ไว้ใช่ว่าโบราณเขาว่าไงนะ
ค่ะ
อืม
เราก็บอกว่าดูคนที่เขาไม่เรียนเขาทำงานอะไรกันได้บ้าง
อืมอืม
อืมอืม
ชีวิตอนาคตเป็นยังไง
ค่ะ
ไถไร่ไถนาแบกหามลำบากไปลูกจ้างเขา แล้วก็คนที่เขาเรียนเขาไปรับราชการเป็นใหญ่เป็นโตมีหน้าที่หน้าทางอะไรอย่างนี้
อืม
แล้วแต่งตัวสวยก็นี่นึกยังไง
อืม
อืม
ค่ะ
เปรียบเทียบให้ฟัง
อืม
อืม
บางคนบอกจริง เป็นความจริงมากกว่าเพราะ
อืม
ค่ะ
มันให้คิดง่ายๆไง
อืม
ไม่ต้องไปคิดกับการบ้านมองเห็นกันเนี่ยตรงๆเลยว่า
ค่ะ
อืม
อนาคต ปัจจุบันอนาคตต้องหวังอนาคตข้างหน้าคนเรา
จริง
ค่ะ
ชีวิตต้องนึกนะ
จริง
ค่ะอืม
คนไม่นึกก็คือก็อยู่แค่นั้นเนี่ย
อืมอืม
ค่ะ อยู่กับอดีตไปเรื่อยๆอืม
ครับ
คือคุณปู่จะบอกว่ายังไงที่สุดแล้วการเรียนคือการสร้างความรู้ให้กับตัวเองต่อให้คุณปู่ไม่มีโอกาสได้เรียนยังไงก็แล้วแต่คุณปู่ก็ไม่เคยหยุดที่จะอ่านหนังสือและหาความรู้ใส่ตัวเองเลย
นะคะ ค่ะ
มันถือเปิดช่องเรียนได้
ยอดเลย
อืม
ผมเรียนนะผมเคยเรียนมานะแต่ก็มันก็สอบไม่ได้
นะฮะ
นะผมเรียนเป็น เด็กนักเรียนของโรงเรียนบัณฑิตวิทยาลัย
อืม
ค่ะ
นะเปิดสอนทางไปรษณีย์
ฮะ
เมื่อกำลังสงคราม
อืม
มันขัดข้องไปหมดนะ
ค่ะ
เรียนที่อาจารย์ชวนชวีวงศ์ อดีตหัวหน้ากองการศึกษาวิจัยกระทรวงศึกษาธิการหรือกระทรวง
ฮะ
ค่ะ
ธรรมการเก่าแหละ
อืมอืม
อืม
นะมันสอบไม่ได้มันก็เลยพลาดออกมา
อ่ะถึงวันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆแล้วคุณปู่
ค่ะแต่ก็ขวนขวายจนได้เรียนค่ะ
ใช่
เป็นตัวอย่างที่ดีของสังคมไทยมากๆวันนี้ขอบคุณคุณปู่เลียบมากๆครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่
ครับ
ก็
ะ
ผมก็ฝากไว้ว่าให้พวกเยาวชน
ค่ะ อืม
รุ่นลูกรุ่นหลานเหลนอะไรก็ว่านั้น
ค่ะ
ควรมานะส่งเรียนส่งลูกไปเรียนนะ
ค่ะ อ๋อ
ดูเขาว่าการศึกษา
ค่ะ
อืม
เนี่ยมันทำให้ชาติบ้านเมืองเจริญ
ค่ะช่วยกันช่วยกัน
เราก็เจริญก้าวหน้านะ
ใครมีโอกาส
นะครับ
แล้วก็ขอสอบ
เรียนต้องเรียนค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ
มหาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชหรือมททเนี่ยนะ
ค่ะ
และคณาจารย์และอาจารย์ที่สอนผมทุกคนพนักงานนี่
อืม
เขาดีต้อนรับดีมากนะ
อืมอืม
ฝังใจผมอยู่นี่ประจำนะทุกคนนี่อ่อนโยนแต่ไ
ค่ะ
อ่า
ม่อ่อนแอ
ยังซาบซึ้งอยู่
อ่าโอเค
เข้มแข็ง
ในใจคุณปู่ตลอด
ได้เลย
ครับถึง
เลย
นะ
อยู่ครับ
ฟังอย่างนี้
วันนี้ขอบคุณคุณปู่มากๆเลยเวลาหนู
ขอบพระคุณอีกครั้งค่ะ